สวัสดีครับน้องคิมบอมพาเที่ยววันนี้จะพามาให้อาหารลิงนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พ่อพระกาฬกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอานมเปรี้ยว ไปให้อาหารลิงอีกทีนะครับ
ดู
ตอนนี้เรามาเจอรถไฟแล้ว ก่อนข้ามฟากนะฮะเจอรถไฟพอดี โบกี้นี้ยาวจังเลย เห็นพี่ฟุกไหมเนี่ยพี่ฟุกอยู่ตรงนู้น นู่น <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเจอกันลูก ก็เดี๋ยวนี่พ่อประการอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองครับมาเดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พ่อประการกันก่อนแล้วค่อยมาให้อาหารลิง พี่ฟุกเตรียมนมเปรี้ยวมา ให้ลิงแล้ว ร้อนไหมลูก นี่ พี่ฟุกถือ ถุงนมเปรี้ยวมาแล้ว แม่สวัสดีครับ
นี่ตามมาข้างหลังแล้วค่ะ
จะไหนลิงเหรอ ไหนอะไรนะครับ อ๋อลิงนี่ลิงลพบุรี นี่เป็นพ่อประการนะฮะ
มีการเขาทำรูปลิงใส่เม็ด
ใครที่ยังไม่เคยมาไหว้ก็แวะเวียนมาไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อประการจังหวัดลพบุรีได้นะครับผม
คิมบอมมาไหว้ประจำครับคิมบอมเป็นลูกศิษย์เจ้าพ่อ
<laughs> บอมมาไหว้ประจำฮะ
คิมบอมโชว์เหรียญหน่อยหันมาคิมบอมโชว์เหรียญหน่อยโชว์เหรียญหน่อยตอนนี้ 3,000 แล้วนะครับ
ตอนนี้ราคาเหรียญพ่อประการ 3,000 แล้วนะครับ
3,000 แล้วนะครับเก็บให้ดีนะครับ
<laughs> ไปเราพาแวะมาชมพ่อประการข้างในกันนะฮะ
ตรงนี้ก่อนลูกยิงหัวไม่ถึงเอามือเข้าไปลูกเดี๋ยวพยายาม
ตรวจวัดอุณหภูมิ
เข้าไปเลยลูกเดี๋ยวเอา
ไปช่วยไปช่วยพี่ฟุกแกะนมกัน ร้อนใช่ไหม
แม่จะไปถอดนะลูก ดูดิ อ๋อดูดิ
อะไรนะครับ นี่เจ้าลิงน้อย อยากจะมารอกินผลไม้หวัดดี น่ารักจะตาย อันนี้คือ size baby นะฮะอันนี้จะตัวไม่ใหญ่เท่าเจ้าก็อกซิล่าครับผม อย่าปีนนะลูก ก็มา พี่ฟุกเขาจะเอานมเปรี้ยวมาถวายพ่อประการ 2-3 โหลทุกๆเดือนนะฮะ4 โหลเหรอ อือหือบางคนก็เอาน้ำแดงมาถวายนะครับบางคนก็พวกผลไม้หรือจะเป็นลักษณะพวกไข่ มาแก้บน ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้นะคะ
<laughs> ครับครับแม่ขอบคุณครับอาบอมครับถือลูก
บอมไหว้กับพ่อก็ได้ลูก
น้ำครับผม เดี๋ยวเราไปกราบสักการะท่านกันนะครับผม เดี๋ยวพ่อแบงค์ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวพ่อแบงค์ขอ สักการะบูชาท่านก่อนนะครับ
ระวังลูกนี่นี่เอานี่เอามาเอากับคุณยายนี่ไป
อู้ขอโทษลูก
ขึ้นไปกับคุณยาย เดินนี่ หนูเลือก
ขอโทษครับผม สร้อยมันเอียงแล้ว ดูดิไม่หน้าดำจังเลย แปะทององค์พ่อพระกาฬนะครับ
อยู่ไหนเห็นไหมเดินไปเลย เห็นไหม คุณบอลเห็นไหม
ชิมบอมทองหมดยังนะ
ระวังนะ เดี๋ยวแกะไม่ออก
<laughs>
แกะเท้าเจ้าพ่อ
บอมมาแปะที่เท้าเจ้าพ่อด้วยลูกมา ขอโทษครับ ที่เท้าเลยลูก
ใช่ ตกใจ
อันนี้คือที่เท้าเจ้าพ่อใช่ไหมลูก
อุ้ย ล่วงแล้วลูกเอาใหม่ก็ได้ลูกอ่ะ
อ่ะบอมออกมาเลยก็ได้
นี่ไงแปะแบบคุณยายเนี่ย ที่มันเท้านี่เห็นไหมดูเท้าท่านเนี่ย แปะทองทอง แปะ โอ้โหติดเลยว่ะ คนติด
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แบงค์ทองอ่ะ
แปะไปแล้วพ่อแม่ขอบคุณครับ
พี่อะ เฮงๆรวยๆ รักกันอย่าทะเลาะกัน
ตีละครั้ง
นี่
แปะหัวแล้วแปะหัวอ้วนแปะหัวยัง แปะหัวแล้วแปะหัวแล้วนะครับ
ตี3 ครั้ง
หูเปล่า
ทีเดียว เบ้งด้วย
อือหือนะฮะคนก็เข้ามาสักการะบูชาพ่อพระกาฬเรื่อยๆนะครับผม
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวพอเราไหว้เสร็จแล้วเราก็ลานมเปรี้ยวเราไปให้ลิงข้างหน้านะครับผม
ให้พ่ออัน
ถือเคสครับถือเคสคือก็จะกินก่อนคนละ
ใส่กระเป๋าพี่ไป
ขวดครับผม
เอาไว้ไปกินคนละขวดเลือกเอาให้พ่อกินเลย เราไม่มีดี
อ๋อมีหลอดให้ด้วย ครับหลังจากที่เราไหว้พ่อพระกาฬเสร็จเราก็เอานมเปรี้ยวนะฮะมาเตรียม เอามาให้ลิงด้านหน้านะครับผม เสียเหงื่อกินสปอนเซอร์
ดีกว่าเสียน้ำตาให้เธอใช่ไหม
อร่อยไหมล่ะอุ้ย <laughs> ครับ เอามาเร็วนี่ฮะเดินตามกันมาเขารู้งานกันนะครับพรุ่งนี้เดินตามกันมาแล้ว <laughs> นี่
วางลูก
หนึ่งสองสาม นี่
นี่ข้าวโพดจ้าคุณบอมโยนให้มัน ไปทางนี้ลูกมา
อ่ะบอมโยน โยนเลยลูกหนึ่งสองสามปิ้วโดนหัวพี่ฟุก <laughs> อ่ะไป
อ่ะ
มาใกล้ๆหน่อยลูกเดี๋ยวรถ
โยนให้มันลูกมันไม่ต้องกลัวเราก็
เดี๋ยวไม่ใช่โดนหัว
<laughs> ไม่ให้อ้วน
ลูกอ่ะ มาเร็วอ่ะ
โอ้กินนมกันสนุกสนานเลย
กินเถอะกินเถอะอ่ะเอา
คุณยาย
<laughs> คิมบอมครับ คิมบอม
วันนี้วันพระจ้า นะคะมีแต่ความสุขความ
เออตัวเล็กได้อะคิมบอมมีอีกหนึ่งสองลุ่งไปไหนแล้ว เออตัวนี้นั่งไข่เหี่ยวอยู่เนี่ย นั่งไข่เหี่ยวแล้ว
อ่ะนี่อ่ะ กินเถอะกินเถอะโอ้โห
คุณยายคุณยาย
นั่ง กินเถอะ
คุณยาย
อ่ะกินกินเห็นไหมมัน
อ๋อกินแล้ว
ไม่กินเลยอ่ะ
หลบแดดอุ้ยนั่นไงก็อดซิลล่า นั่นไงก็อดซิลล่าหลบแดดอยู่
เขาทำตรงนี้
เอาให้ไหมอ่ะเหลืออันหนึ่งจะให้นี่นู่นนู่นนู่น
ตัวนู้นก็ <laughs> เดิน
มากินเถอะ
มันได้สองอันแล้วอ่ะ
จ้าอันนี้ไงตัวนี้เดินมาขอแล้วลูก
เอาตัวนี้นี่มา อ่ะโยนแล้วเหรอ
<laughs> โยนใส่หัวมัน
ไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะไอตัวนี้ได้กินเถอะต้องบอกว่าลูก
<laughs> ไปแล้วข้ามฝั่งไปแล้ว
หมดแล้ว
เขาก็จะมีขายน้ำแดงขายเมล็ดทานตะวันขายข้าวโพดนะฮะ แต่อันนี้เราก็ซื้อด้วยแล้วก็เตรียมมาจากที่บ้านอยู่แล้วด้วยฮะ
นี่อ้วน รักไปแล้ว
อืม
ตัวนั้นมันขี่อ่ะ
ตัวเขาใหญ่เหรอ ไป
ได้
งั้นไปกลับบ้านกันแล้วไป bye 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 กล้องด้วยครับอ้วน bye bye ด้วย <laughs> bye bye
ไม่เฟกอะไรเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย